คำเตือน วิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เจ๊สวย Channel วันนี้เราก็มาอยู่ในหน้าของ BK8 กันนะคะ มากับเกมเงินจากการปล้น ก่อนที่จะไปชมคลิปนี้ก็ขอแนะกันไว้นิดนึงว่าคลิปนี้ทำเพื่อความสนุกเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นตามกันนะจ๊ะทุกคน
Okay.
มาค่ะก่อนอื่นเราก็เลือก bet กันก่อนเลยเนาะ เออจะไปที่ bet หนึ่งศูนย์ศูนย์ไปเลยจ้า เกมนี้ก็อยู่ในค่าย PG นะคะทุกคน มาดูกันเนาะว่าเราจะร่วงหรือจะรอด จะได้เข้า free game หรือเปล่า เออ เกมนี้ก็เข้าค่อนข้างยากไหม ยากอยู่เนาะ อุ้ย โอ้ย โดนหรือเปล่า โดนหรือเปล่า โอ้โห แถวแรกไม่โดนว่ะ แถวสอง แถวสอง แถวสองก็ไม่โดนว่ะ แถวสามนี่มีโอกาสยากเลยนะ ยากเลยนะ โอ้โห ว่าแล้ว ว่าแล้ว ต้องมีให้ลุ้นอีก ต้องมีให้ลุ้นอีก ตกลงมาอีกไหม โอ้โห ไม่มาว่ะทุกคน โอ้ น่าเสียดาย ดอกนี้มาหรือเปล่า ดอกนี้มาหรือเปล่า โอ้โห สวย โอ้โห ชะลอมาขนาดนี้ก็ต้องโดนแล้วป่ะ เออ เอาเรื่องว่ะ เปิดมาก็สวยเลยว่ะ เฮ้ย เอาอีกแล้วทุกคน หมุนไม่กี่ทีก็ free game เข้าอีกแล้วอะ โอ้โห เกินปุยมุ้ย เออ ไปต่อ ยังไงดอกนี้ เออ วายมาดิ วายมาแถวกลางดิ โห วายมาแบบเหนียวแน่น ดันไม่มีตัวไหลซะงั้น ไหลอยู่รอบเดียว ไปต่อ ขอให้วายมาตรงกลางอ่ะ ก็คือแบบ ก็คือได้แล้วอ่ะ ก็คือปังแล้วอ่ะ แค่มีตัวไหลอ่ะ เออ เพราะวายเขาโคตรเหนียวแน่นนะทุกคน ไปดี ไปดี วายมาดี เออ สวย โอ้ย ดอกนี้เอาเรื่อง คูณหกไปดิ โห ไหลไปต่อ คูณเจ็ดแล้ว โห เอาเรื่องว่ะ สวยงามตามท้องเรื่อง อือหือ เงินจากการปล้น ปล้นมาได้เท่าไหร่วะ ปล้นมาได้เท่าไหร่ เออ รางวัล super mega โห ก้อนใหญ่ทีเดียวเชียว ปล้นมาได้ก้อนใหญ่เลยอะ ไปต่อ ไปต่อ เออ ดอกนี้ไปดิ คูณแปดไปดิ หืม เหลืออีกสองหมุน เหลืออีกสองหมุน ขอสวยๆหน่อย ขอสวยๆหน่อย อีกสองหมุน เอาดี เอาดี เออ ไหวมาตรงกลางดิ ไหลไป คูณเก้าไป โอ้โห ไหลทีเดียวแต่โคตรก้อนใหญ่ ไป รางวัลก้อนโตมา โอ้โห ไหลรัวๆไหลรัวๆไปเลยจ้า โอ้โห รางวัลเมกา เอาเรื่องว่ะทุกคน เกินปุยมุย รางวัลรวมเท่าไหร่เอ่ย โอ้โห ปังไม่ไหวแล้วจ้าฮะสำหรับคลิปนี้เนาะแม่สาวจอมปล้นปล้นมาได้เยอะจัดเนาะเออหมุนไม่กี่ทีฟรีเกมก็ลงเลยเนาะทุกคน เออไปดีกว่าเนาะไม่ต่อแล้วนะจ๊ะสำหรับใครที่อยากสนุกแบบนี้ก็อย่าลืม BK8 กันเด้อสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย